นี่แหละประโยชน์ที่แท้จริงที่ต้องการก็คือเอาดินมาทำไอเห็ดนั้นเป็นรายได้เสริมว่าเป็นระหว่างทาง ไม่ไม่ไม่ควรที่จะใส่ถุงเลย นะ ไอ้ทำกระถางใหญ่ๆบางทีคนไปปลูกในเข่ง นะทุกวันนี้ฮิตในเข่งแต่เอาดินพวกนี้ไปใส่ในเข่งเลยไม่ไม่แนะนำอย่างนั้น
ทำไม
มันมันจะแน่นกว่ากว่ากว่ามันจะโตดินที่ในเข่งมันจะแน่น
เป็นซีเลยมีประโยชน์
ต้นต้นไม้มันไม่ได้ไปดูดกินแบบ ไอ้นั่นนะแบบเครื่องสูบน้ำนะ
อ่า
คือมันจะแลกเปลี่ยนประจุกัน ต้นไม้นี่จะเป็นประจุบวก
ตอนนี้เห็ดฟางที่เราปลูกไว้นะครับเห็ดฟางก็กองเตี้ยเนาะที่เราเคยทำคลิปกันไว้มันหมดรุ่นแล้วเก็บหมดรุ่นจนไปทำเป็นโรงเห็ดใหญ่ตรงนู้นแล้ว ส่วนที่เหลือที่มันเป็นก้อนตรงนี้ก็ เอาไปทำประโยชน์ต่อนะครับไปปลูกต้นไม้ต่อนี่นี่ยังเหลืออันนี้ยังขนไม่หมด พวกดินพวกนี้นะครับที่เป็นก้อนในตอนแรกที่เรามาอัดกันมีขี้วัวมีปุ๋ยมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมี อี เอ็ม มีอะไรพวกนี้ พวกอาหารของต้นไม้ก็ยังอยู่ในดินนี้เราก็ไปผสมกับใบไม้แห้ง ไปทำเป็นดินปลูกอีกทีเดี๋ยวพาไปดูนะครับเราก็ไม่ทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เนาะหมดหมดรุ่นเห็ดเนี่ย ถ้ามันเยอะมากๆก็เอาไปใส่นา ถ้า ไม่เยอะเท่าไหร่พ่อแกก็จะไปกองไว้กับใบไม้นะครับเพื่อจะทำเป็นดินปลูก เดี๋ยวไปดูว่าส่วนที่มันเหลือเหลือมาจากการปลูกเห็ดเนี่ยที่เป็นก้อนๆเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ นี่จะเป็นเศษใบไม้ที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เอามาผสมกับก้อนขี้มันที่เราปลูกเห็ดไว้ นี่นะครับต้องผสมกับ ใบไม้แห้ง
ใบไม้ ใบไม้เปื่อย
พูดถึงเฉพาะขี้มันที่เราเอามาจากเห็ดนี่ก็
เอามาทำเห็ดต่อ
ปุ๋ยเยอะแล้วเนี่ย ทั้งขี้วัวทั้ง
ลำ
ลำทั้ง อาหารไก่ นี่คือยาง อี เอ็ม ทั้งปุ๋ยยูเรีย
หมักไว้แล้ว นี่แหละประโยชน์ที่แท้จริงที่ต้องการก็คือเอาดินมาทำไอเห็ดนั้นเป็นรายได้เสริมว่าเป็นระหว่างทาง แต่ข้อเสียก็มีก็มีนะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีข้อเสียคือมันหนักมันหนัก
อ๋อ มันก็ดินเนาะ
ดินจะมีดินดินดินที่ติดหัวมันมานะ
เราก็มาปรุงใหม่อีกทีนึง
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาทำขายเขาก็ใช้เบา
อืม
เพราะว่าขนย้ายสะดวกอันนี้เราทำไว้ เฉพาะในสวนเรา ใครอยากได้ก็มาเอาไปลง นี่จะต้องปลูกให้มันออกออกลูกไงนี่นะถ้าเป็นพริกก็ออกลูกไงนี่เลยมะเขือก็ออกลูกไงนี่เลย
ทำแบบนี้ก็ดีขนย้ายง่ายใครจะไปลงดินก็เอาไป
อืม
ประเด็นคือตอนนี้เราทำโรงเห็ดนะพ่อเนาะ
ประเด็นคือทำโรงเห็ดแต่ว่าไปอยู่
แล้วก็ ก็จะมาปลูกพริกปลูก ใบแมงลงแมงลักพอเวลาขายจะได้ขายพร้อมๆกันไปเลย
ทำแมงลักทำพริกบ้างอย่างนี้ขายให้เป็นชุดแถมเข้าไป
อ่า เป็นการตลาดอย่างหนึ่ง
มันตลาดอย่างนึงบางที
ขายหมด
ได้เห็ดแล้วมันก็อยากได้แมงลักไปแกงใส่อย่างเงี้ยนะ
ก็เลยมาปลูกใส่ถุงใครอยากซื้อเบี้ยเขาเอิ้นเบี้ยเขาเรียกอะไรนะต้นพันธุ์
มันพัน
ก็จะมีพริกมี ใบแมงลักมีปลูกหลายอย่าง ไปดูที่เขาหยอดไว้นะ ก็คือเป็นประโยชน์ต่อยอดมาจากเห็ดฟางก้อนเตี้ยนี่แหละ
ใช่ก็มาจากถ่านนะแต่เราไม่ได้ไม่ผสมไม่ได้ยังไม่ได้ผสมขี้ถ่าน ถ่านใบชาเราไม่ได้ผสมแต่จะผสมถ้าเราไปย้ายลงในกระถางก็ก็ควรจะใส่ ถ่าน แต่นี้เราเราเราทำให้มันโตก่อนแล้วก็ขยาย ขยายถุงให้ใหญ่อีกทีนึง ไม่ไม่ไม่ควรที่จะใส่ถุงเลย นะ ไอ้ทำกระถางใหญ่ๆบางทีคนไปปลูกในเข่ง นะทุกวันนี้ฮิตในเข่งแต่เอาดินพวกนี้ไปใส่ในเข่งเลยไม่ไม่แนะนำอย่างนั้น
ทำไม
มันมันจะแน่นกว่ากว่ากว่ามันจะโตดินที่ในเข่งมันจะแน่น
กว่าต้นไม้จะโตดินพวกนี้ก็โดนน้ำโดนอะไรจนมันแน่น
แห้งมันแน่นมันแน่นมันแน่นมันแห้งมันแน่น
ถ้าทำใหญ่ๆนั้นควรจะใส่ถ่าน
ทำจะใส่ถ่านใส่ฟางเยอะๆแต่แต่นี้เราจะขยายไปทีละส่วนพอถุงแค่เนี้ย
อ๋อ
เต็มนี้ใช่ไหมก็ไปลงไปลงในเข่งอีกทีหนึ่งขยายเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนตามตามอัตราของรากไม้อ่ะ มันมันจะดินไม่แน่น แต่ถ้าเราไปซื้อเข่งมาแล้วเอาพวกนี้ใส่ไปเลยเนี่ยแล้วเราก็ต้องเข่งเนี่ยก็ต้องใส่อันเนี้ย
นี่นี่พวกใบไม้แห้ง
มูลฝอยมูลใบไม้ฝุ่นฟางอะไรนี่ใส่เยอะๆดินน้อยๆ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ค่อยแน่น แต่คนส่วนใหญ่มักง่ายก็ใส่ทีเดียวเต็มเลยใช่ไหมแล้วก็ไปปลูกเสร็จแล้วก็ว่าไม่งาม
อืมพอดินมันแน่น
อืมดินมันแน่นมันคือต้นไม้มันต้องการออกซิเจนด้วยนะ
ทำไมต้องเอาถ่านไปใส่ว่าในถ่านเนี่ยมีรู รูพุนก็จะมีออกซิเจนเข้าไปอยู่แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจุลินทรีย์นะพ่อเนาะไปช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุอีกทีนึง
จุลินทรีย์ก็ก็ช่วยย่อยเออช่วยย่อยอินทรีย์
จุลินทรีย์เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ต่อรากไม้โดยตรง แต่ว่าจะไปย่อยอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นแร่ธาตุแล้วต้นไม้เนี่ยมาดูดซับแร่ธาตุพวกนั้นอีกทีนึงจุลินทรีย์
คือต้นต้นต้นไม้มันไม่ได้ไปดูดกินแบบ
เลยมีประโยชน์
ไอ้นั่นนะแบบเครื่องสูบน้ำนะ
อ่า
คือมันจะแลกเปลี่ยนประจุกัน ต้นไม้นี่จะเป็นประจุบวก แต่แร่ธาตุหรืออินทรีย์วัตถุเนี่ยจะเป็นประจุลบ
อ่า
เรามีหน้าที่สะสมประจุลบให้มากที่สุด เห็นไหมเขาเดี๋ยวนี้เขามีไอ้ ที่ชาร์จไฟที่ว่าไปเสียบกับต้นไม้อ่ะ
อ่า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 
คือ เขาไปวัดค่าประจุบวกลบระหว่างต้นไม้กับดิน
ครับ
มันก็จะได้เป็นกระแสไฟออกมาที่ว่า ไปตรงไหนก็ไปหาเสียบตามต้นไม้น่ะคือหลักการมันเป็นเป็นการดูดระหว่างระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ
ไอ อ่า อ่า อืม
มันไม่ได้ดูดแบบปั๊มน้ำแบบ <laughs> เครื่องสูบน้ำนะ
<laughs> ไม่ใช่ว่ามีจุลินทรีย์มันจะดูดจุลินทรีย์ไปกินไม่ใช่
ใช่จุลินทรีย์มีหน้าที่สร้างประจุลบ
อ่าก็คือมันมันจะไปย่อยพวกนี้
ใช่ย่อยย่อยพวกนี้แล้วกลายเป็นประจุลบ
อ่า
ไอ้ต้นไม้นะมันมีประจุบวกมันก็ไปถ่ายประจุกันก็เกิดเป็นเป็นเป็นอาหารเป็นอะไรก็ลำเลียงกันขึ้นไป อันนี้หลักการวิทยาเพราะฉะนั้นค่า อี ซี ที่เป็นค่าปุ๋ยที่เราไปวัดเราจะไปวัดค่าประจุของของตัวเนี้ย
อ่า
ว่าเป็นปุ๋ยหรือไม่เนาะ
นั่นแหละหลักการ
หลักอันนี้หลักการมันคงจะ <laughs> เขาว่าอยู่แหละ
ครับว่า
เขาว่าเขาว่ามันการดูดมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้ามันดูดไม่หมด พอมันดูดไม่หมดมันก็เกิดประจุลบประจุบวกที่ว่าผลตกค้างเราเรียกว่าผลตกค้างถ้ามันดูดไปไม่หมดนะผลตกค้างในดินดินมีประจุบวกมาก
อ่า
ก็ทำให้เป็นกรด
อ่า
อย่างเงี้ย ตามดินที่ว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีมันไปสร้างประจุพอสร้างประจุประจุไปไอ้ต้นไม้ใช้ไม่หมด ก็จะมีผลตกค้างดินก็จะกลายเป็นประจุบวกมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่ใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปก็ไปเพิ่มประจุบวกกับประจุลบให้มันสมมาตรกันอีกทีหนึ่ง อ่ะนี่หลักการหลักการว่าต้นไม้มันมันดูด อาหารแบบไหนมันปั๊มมันไปกินยังไง นะ เขาถึงมีไอ้นั่นไง ปลูกผักกับหัว
อืม
เอารากขึ้นบนแล้วเอาเอาเอายอดลงล่างเพื่อว่าการถ่ายเทประจุหรือการการดูดมันจะง่ายขึ้น
เอารากขึ้นบนนะ อ่า อืมไอ้ที่ผูกใส่เข่งมัดไว้บนต้นไม้ เมื่อก่อนนี่นะฮิตเนาะ
เออที่ที่กลับหัวนะ
อ่าเอาพริกกลับหัว
เอาเอารากขึ้นบนเอาหัวลงข้างล่างพวกพริกพวกมะเขือเทศอะไรเงี้ยมันก็จะโตเร็วก็โตเร็วเพราะว่าการเปลี่ยนประจุมันจะได้ง่ายการส่งลำเลียงประจุมันได้ง่าย ถ้าเป็นถ้าเปรียบเสมือนว่าอาหารมันแทนที่จะวิ่งขึ้นบนมันก็วิ่งลงล่างมันก็ง่ายกว่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
เป็นการฝืนธรรมชาติ แต่มันก็เป็นกระแสเนาะกระแส ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปอีกเดี๋ยวกระแสใหม่ๆก็มา ทุกวันนี้มันเป็นอาหารกระแสพืชกระแส เลี้ยงสัตว์กระแสเมื่อก่อนนี้เลี้ยงอึ่งอึ่งต่อมาก็ปูนา
อืมปูนาแล้วมาหอย
ปูนามาหอยหอยมาเดี๋ยวนี้มดแดง
หอย ตั๊กแตนพักหนึ่ง
จักแตนก่อนมดแดงเงี้ยมันเป็นกระแสนะเป็นกระแส
อ่า
ใครอยู่จะอยู่ต้นกระแสก็ดีไปใครอยู่ท้ายกระแสก็แย่ <laughs> อาหารก็เหมือนกันคนขายอาหารเดี๋ยวนี้อาหารก็มีอาหารกระแสชาบงชาบูอะไรเดี๋ยวนี้ก็เริ่มถอยแล้วคนขายชาบงชาบู มันมันมันกินตามกระแสโซเชียลเนาะ แต่ของเราไม่ได้ทำตามกระแสทำเพราะอยากทำ
จริงๆก็เป็นอาชีพที่อยู่คู่บรรพบุรุษไทยมานานนะ
อ่ะโอเค ครับ
การเกษตรเนี่ยแต่ว่ามันก็เกิดการเรียนรู้ไปตามยุคตามสมัย พัฒนาต่อยอดกันมาจน เกิดเป็นสิ่งใหม่ๆ แต่ว่า ดั้งเดิมจริงๆมันก็เป็นการปลูกผักปลูกหญ้ากินกันนี่แหละ วันนี้พ่อก็ทำให้มันเขาเรียกร่วมสมัยนะพ่อเนาะ
ทำให้มันร่วมสมัยนิดหนึ่ง หาเรื่องทำอ่ะนะ
เราพอเรามีความรู้เราก็ต้องมาพิสูจน์กันเอ้ยมันจริงไหมที่เขาว่ามันจริงไหมมันก็เลยเกิดเป็น คลิปต่างๆที่เราทำกันอยู่นี่แหละมันเกิดมาจากคำถามที่ว่าเฮ้ยมันจริงไหมอย่างที่เขาว่า เราก็เลยมาทดลองทำกัน
เพราะใน YouTube จะไปเชื่อ YouTube ทั้งหมดไม่ได้นะ เมื่อก่อนตอนดู YouTube ใหม่ๆก็คิดว่าตาม YouTube นี่ทำแล้วมันสำเร็จจริงครับบางทีส่วนเสียเขาไม่เอามาพูดอ่ะเขาเอาพูดแต่ส่วนดีอ่ะ
เรานี่ทำมาจนบางอันก็สำเร็จบางอันก็ไม่ไม่ใช่จะสำเร็จทุกอย่างในคลิปเราเนี่ยเนาะ
ไม่ไม่ไม่สำเร็จทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสีย
บางที เราจะพยายามพูดสองมุมนะว่าถ้าถ้าอย่างนี้ได้อย่างนี้ผลเสียคืออะไร
อ่า
อ่า
คือเหมือนที่พ่อพูดไอ้ผักฝรั่งกับผักไทยนะ
อ่าอ่าที่ลงคลิปไป
ลองลองลองไปย้อนไปดูว่าผักฝรั่งดียังไงผักไทยดียังไง หน้าไหนคนปลูกฝรั่งไหนหน้าไหนคนปลูกไทยอย่างเงี้ย เราจะได้รู้มันดีหมดนั่นแหละแต่ว่าเราต้องปรับให้มันถูกกับ ไอ้ฤดูกาล
ที่สำคัญบริบทของครัวเรือนเราด้วย
ใช่ใช่